三刀流奥義。一対3000。
หนึ่งในสี่จตุรเทพของกองทัพปีศาจ และยังเป็นน้องสาวของเฟนการ์ด เฟนลียังไงล่ะ ทั้งที่ข้อมูลบอกว่าเป็นแค่หน่วยสอดแนม แต่กลับกลายเป็นน้องสาวของหนึ่งในสี่จตุรเทพซะได้ คุณบาริโรซ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่านฟูริโอ นี่มันอะไรกัน เวทป้องกันบางประเภทงั้นเหรอ การข่มขู่ของเราไม่มีผลกับชายคนนี้เลย ดูเหมือนจะมีพวกใช้ได้อยู่นี่นา เกือบไปแล้ว หลบไปพร้อมกับช่วยทั้งสี่คนไปด้วยเนี่ยไม่ไหวแน่ แถมถ้าเกิดพยายามใช้เวทละก็ คงได้ตายเพราะละสายตาแน่ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่เราใช้เวทชำระล้างตอนนั้น ถึงเราจะไม่ได้แตะหน้าจอ แต่เวทมนต์ก็ยังทำงานได้ปกติ ขอแค่เราคิดว่ายืนยันสกิลก็พอ จะทำได้หรือเปล่านะ เวทมนต์เทเลพอร์ต พาทั้งสี่คนที่อยู่กับคุณบาริโรซ่าไปที่ปราสาทในเมืองไคโรส เจ้าพวกนั้นหายไปไหนแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ดูเหมือนว่าจะสำเร็จสินะ พี่ชายของข้ามอบหมายให้ข้าทำสิ่งนี้ แถมข้าก็ยังจะให้อาหารแก่เหล่าลูกน้องของข้าอีกด้วย ทำไมเจ้าถึงเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่กันล่ะ หรือเจ้าอยากจะมาเป็นอาหารด้วยตัวเอง <laughs> เอาตรงๆเลยนะ ฉันแค่ก็ไม่อยากตายเหมือนกัน หน้าต่างเวท ขอรายชื่อเวทโจมตี เราเองก็ไม่มีความรู้มากในการเลือกเวทโจมตี ถ้าเป็นแบบนี้ละก็ เพราะงั้นขอแค่อันที่ใช้ได้ก่อนก็แล้วกัน เวทแรงโน้มถ่วง อะไรกัน ข้าผู้นี้ถูกเวทหยุดเอาไว้งั้นเหรอ เวทโจมตีแบบวงกว้างสินะ ตอนนี้เราหยุดการเคลื่อนไหวได้แล้ว รู้สึกถึงพลังแรงต้านที่มือแฮะ เป็นเวทประเภทควบคุมยากจริงๆ อยากได้เวทที่จับเจ้านั่นซะหน่อย จะพอมีไหมนะ คำแนะนำเวทมนต์ธาตุ ควบคุมการกระทำ กำจัดความนึกคิดเป้าหมาย ธาตุ เป้าหมายกำลังใช้เวทบรรเทา เอฟเฟกต์ถูกยกเลิก เวทมนตร์ธาตุ ต้องการใช้หรือไม่ ไม่ ขอเวทอื่น ขอปฏิเสธ ฉันจะไม่ทำตามประเพณีของโลกเก่าของฉันเด็ดขาด เพราะงั้น ขอปฏิเสธ ข้าขอยอมแพ้ ฆ่าข้าซะเถอะ พวกเวทต้านทานเมื่อกี้หายไปหมดแล้ว อย่างที่เจ้าเห็น ข้าไม่เหลือพลังเวทที่จะใช้ต่อต้านเจ้าแล้ว ไม่มีที่สำหรับนักรบที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ เอาล่ะ ฆ่าข้าซะ เฮ้อ ฉันไม่อยากจะฆ่าเธอซะหน่อย แถมฉันเองก็ไม่ชอบการต่อสู้ หืม ข้าเป็นถึงปีศาจเชียวนะ เจ้าก็รู้นี่ ข้าเป็นนักรบของปีศาจที่ต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ของเจ้า ทั้งนั้น เจ้าก็ยังจะปล่อยข้าไปอย่างนั้นเหรอ ที่จริงแล้ว ฉันน่ะไม่ใช่คนของโลกนี้หรอก แล้วอีกอย่าง จะเป็นมนุษย์หรือปีศาจก็ไม่สำคัญตรงไหนเลย ฉันแค่ไม่อยากฆ่าคนที่ยอมแพ้เท่านั้นเอง ทั้งหมดก็แค่นั้นแหละ อ่อนโยนจังเลยนะ คุณเนี่ยอ่อนโยนจังเลยนะ หวา ทำไมถึงอยู่ในสภาพนั้นได้ล่ะ ก็เพิ่งออกจากร่างสัตว์ป่านี่นา จากนี้ไป ถ้าเธอสัญญาว่าจะไม่โจมตีมนุษย์อีกล่ะก็ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าเธอจะมาเดินทางร่วมกับฉัน แต่เดิมแล้ว แม้ว่าจะถูกสังหารและถลกขนไปทำสิ่งอื่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่นับจากนี้ข้าเฟนลีขอสัญญาว่าจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์อย่างไม่มีเหตุผล แล้วก็ ข้าขอประกาศว่าคุณคือสามีของข้า ข้าจะอุทิศทั้งชีวิตให้กับคุณผู้ซึ่งอ่อนโยนไม่สังหารข้า แต่เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลขนาดนั้น คุณสามี อะไรอย่างสามีนั่นน่ะก็อย่าเพิ่งไปนึกถึงมันเลย สำหรับพวกเราเผ่าเขี้ยวหมาป่า มีกฎอยู่ว่าต้องมีสามี หากตนต้องการมีประสบการณ์ ก็อย่างที่ฉันบอก อย่าเพิ่งนึกคิดถึงเรื่องนั้นเลย จะให้เป็นคนแบกของ หรือเป็นทาสก็ได้ ข้าไม่สนใจแต่ได้โปรดให้ข้าได้อยู่เคียงข้างท่านด้วยเถิด คุณสามี ทาสหรือคนแบกของอะไรนั่นฉันก็ไม่เอาหรอก แล้วก็ไม่คิดอยากจะมีตั้งแต่แรกด้วย แปลว่าจะไม่ยอมรับความรู้สึกข้าสินะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ล่ะก็ ข้ามีเพียงตัวเลือกเดียวคือ ฆ่าตัวตาย ก็ได้ก็ได้ เธอชนะแล้ว เธอจะตามฉันมาก็ได้ เพราะงั้นอย่าฆ่าตัวตายเลย ค่ะ สำหรับตอนนี้เธอควรใส่เสื้อผ้าก่อนนะ ถึงจะตัดสินใจไปแล้วก็เถอะ แต่จะเอายังไงต่อดี ตั้งแต่ที่เราบอกเธอว่าตามมาได้ เราก็กลับคำไม่ได้แล้ว แต่เธอเองก็ดูเหมือนจะโอเคกับมันด้วย เราเองก็ไม่อยากทำเหมือนเธอเป็นคนแบกของซะด้วยสิ เฟนลี เนื่องจากความเหนื่อยล้าสถานะหลับจึงถูกปลดใช้งาน ขอบคุณพระเจ้า ดูเหมือนว่าอาการจะไม่หนักสินะ เหตุผลที่ทำให้อยู่ด้วยกันงั้นเหรอ จริงด้วย ข้าพ่ายแพ้ให้กับชายคนนั้น แม้แต่เวทมนตร์ต้านทานกลับไปแล้วแต่ก็ไม่อาจขยับได้ทั้งมือและเท้า ข้ามักจะคิดว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อยกว่าและอ่อนแอ แต่ว่าตอนนี้พลังเวทที่ไม่เหลือของข้าก็ฟื้นกลับมาแล้วงั้นเหรอ คุณสามี เฟนลี ไม่เป็นไรแล้วเหรอ ค่ะ เพราะท่านใช้เวทฟื้นฟูให้ข้าระหว่างนอนหลับ ตอนนี้ข้าเลยไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นเหรอ ดีจริงๆนะ แล้วก็ ที่เธอเรียกฉันว่าสามีน่ะ ถึงฉันยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับคำที่เธอใช้เรียกแบบนั้นก็เถอะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันตั้งแต่นี้ต่อไปล่ะก็ คือว่า คุณสามี เฟนลี เธอยินดี ยินดี เธอจะยินดีที่จะมาเป็นภรรยาฉันและอยู่ด้วยกับฉันหรือเปล่า ภรรยา ก็แบบ ถึงมันจะเป็นแค่ชื่อเรียกก็เถอะ แต่ถ้าเธอจะมาอยู่ด้วยกันกับฉัน เราก็น่าจะทำให้มันชัดไปเลยนี่นา ตกลงค่ะ เอ๋ ฉันตกลง ฉันจะเป็นภรรยาค่ะ ถึงจะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีสามีที่แข็งแกร่ง แต่ฉันก็สามารถแข็งขึ้นได้เหมือนกับคุณสามีใช่ไหมคะ ว้า รอเดี๋ยวก่อนเฟนลี เธอช่วยใจเย็นๆแล้วคิดดูให้ดีๆก่อน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าฉันน่ะนะ ไม่ใช่คนของโลกนี้หรอก ท่านสามี ท่านสามี ฉันถูกไล่ออกจากปราสาทเพราะงั้นฉันถึงได้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวเอง ปราสาทฉันถูกอัญเชิญมาในฐานะผู้สมัครผู้กล้า แต่ฉันถูกตัดสิทธิ์ แถมยังกลับโลกเดิมไม่ได้อีกด้วย ฉันถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องไปที่ไหน เพราะงั้นแล้วการที่เธอตัดสินใจจะมาอยู่กับฉัน เธอคิดดีแล้วเหรอ เขาคนนี้แข็งแกร่งจริงๆ อย่างที่ไม่ต้องสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นแล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขาไม่ควรถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ชีวิตที่เหลือจากนี้ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะอยู่กับคุณตลอดไป เพราะงั้นได้โปรดให้ข้าได้เป็นภรรยาและอยู่เคียงข้างท่านเถอะ คุณสามี ไม่สิ ท่านสามี จริงเหรอ ตกลงจริงๆงั้นเหรอ ค่ะ ป่าทางเหนือใกล้กับปราสาทไคโรส ไม่นะ พวกเราโดนล้อมแล้ว ท่านผู้กล้าผมบลอนด์ ได้โปรดออกคำสั่งด้วยครับ ท่านผู้กล้า ได้โปรดสั่งให้เราถอยทัพเถอะครับ บ้าจริงๆ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ฉันจะไม่ยอมตายในที่แบบนี้เด็ดขาด